จะเป็นผักและผลไม้สดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ใกล้ๆตู้นี้แล้วก็ชื่นใจค่ะ อะไรเอ่ย ที่บ้านชอบกินมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Pasini Channel เย้ เป็นทางการนิดนึงนะคะ ไม่ได้เจอเจอกันแบบนานมากๆนะคะ ที่ไม่ได้ทำแบบคลิปแบบนี้นะคะ ทุกทีนะคะก็จะเห็นนาเดียลงแต่คลิปขนมคลิปน้องแมวนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาว่าที่คูเวตนะคะ มีร้านอาหารไทยไหม มีวัตถุดิบในการปรุงอาหารแบบไทยๆไหมมีผักอะไรเหมือนยกตัวอย่างเช่นชะอมมีไหมนี่นาเดียก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปเยี่ยมชมร้านไทยในคูเวตหรือเรียกง่ายๆว่าร้านไทยในตำนานก็ว่าได้นี่เพราะว่าเขาเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีโอ้โห และอยากจะบอกว่าสินค้าทุกตัวนะคะที่ร้านไทยนำมาขายเป็นสินค้าที่เขาคัดสรรคุณภาพอย่างดี เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปนั่นเองค่ะ ว่าแล้วนะคะเราก็ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะได้ข่าวว่าเขามีทุเรียนด้วย อยากจะได้สักกล่องสองกล่องนี่ไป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 กันค่ะ
นี่ก็คือระหว่างทางนะคะที่เราเดินทางไปร้านไทยนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีได้ค่ะสำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะว่าคูเวตรถติดไหม รถไม่ค่อยติดค่ะ ถ้าเทียบกับกรุงเทพนะคะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นบันไดไปค่ะ ซึ่งร้านไทยนะคะจะอยู่ชั้นสองค่ะ
เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านไทยค่ะ เย้ ที่อยู่ในประเทศคูเวตนั่นเองค่ะโอ้โหลมแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในร้านค่ะว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ที่หลายๆคนชอบถามว่ามีวัตถุดิบไหมมีผักไหมมีผลไม้ไทยไหมเราเข้าไปชมด้านในเลยค่ะ โอ้โห แค่เข้ามาแค่แบบแค่หน้าประตูอะค่ะ ก็ได้กลิ่นทุเรียนแบบ ชื่นใจไปค่ะ ไปดูข้างในกัน
เราก็มาเริ่มกันที่หน้าร้านกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์การทำขนมนะคะ ของชำร่วยต่างๆนะคะ อุปกรณ์บางอย่างหรือว่าสินค้าบางประเภทนะคะ ก็หมดนะคะ สำหรับใครนะคะ อยากได้สินค้าตัวไหนนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามที่ร้านไทยได้เลยค่ะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับของแห้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าเอยนะคะ นี่ ร้านนี้มีมุกด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยและนุ่มมากทำง่ายด้วยนะคะ
เราก็มาเริ่มอะไรที่เป็นเส้นๆกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าแนะนำของทางร้านเลยนะคะ ก็คือเส้นจันทร์นั่นเองค่ะ แบบต้นตำรับ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ ต้องลองค่ะ เหนียวนุ่ม รับรองความอร่อยแล้วก็คุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะจะเป็นมุมเส้นทั้งหมดเลยค่ะ ใครอยากกินเส้นประเภทไหนนะคะ ต้องมามุมนี้ค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นกะทิชาวเกาะนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมดสองแบบ ก็จะมีแบบที่ทำขนม แล้วก็แบบปกติทั่วไปที่เราใช้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักกาดดองตานกพิราบค่ะ ต้องมีติดบ้านนะทุกคน เออ แล้วก็อันนี้คิดไม่ออกบอกปลากระป๋องราดพริกค่ะ คิดเมนูอะไรไม่ออกต้องตัวนี้เท่านั้นค่ะทุกคน แล้วก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือหอยลายทอดกระป๋องแบบนี้ สินค้าภายในร้านนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับใครต้องการสินค้าตัวไหนนะคะ จะเข้าไปในที่ Facebook ของพี่บ๊อบบี้นะคะ พี่เขาก็จะไลฟ์เวลา อ่า สินค้าตัวไหนขาด หรือว่าสินค้าตัวไหนมาใหม่นั่นเองค่ะ สาวเหนือยังเฮา พริกลาบก็มา ข้าวซอยก็มี น้ำเงี้ยวก็มาเจ้า เอาจริงๆนะ คือสินค้าร้านไทยอะค่ะ มีครบทุกอย่างจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เออ ดูสิข้าวเหนียว อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู โอ้โห ผงนัวก็มาทุกคน คือแบบมีครบจริงๆ รสดีก็มี เออ จะมีครบได้จากร้านไหนอีกล่ะ ถ้าไม่ใช่ร้านไทย ใช่ไหม เออ ดูสิ คือแบบมีครบทุกอย่างจริงๆ และที่สำคัญขอย้ำเลยนะคะ สินค้าทุกตัวคัดสรรอย่างดีมีคุณภาพแน่นอน สมกับราคาที่เราจ่ายไปแน่นอนค่ะ มาในโซนนี้กันบ้างค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ชอบหน่อไม้นะคะ ในรสชาติต่างๆนี่ต้องโซนนี้เลยค่ะ ในส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ มีหลากหลายรสชาตินะคะ ให้เราได้เลือก ลืมไปเลยค่ะว่าเราอยู่คูเวต
โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนน้ำจิ้มทั้งหมดเลยนะคะ
มาในส่วนมุมนี้กันบ้างนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับน้ำจิ้มต่างๆนะคะ รวมไปถึงซอสซีอิ๊วนะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือปลาร้าแบรนด์ต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ชอบแบรนด์ไหนรักแบรนด์ไหนนะคะ ก็สามารถเลือกสรรกันได้เลยค่ะ
ก็นี่เลยน้ำจิ้มสุกี้ที่ใครหลายๆคนถามเข้ามาว่าคนไทยจะขาดได้ไหมถ้าไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่มีน้ำจิ้มสุกี้นี่ค่ะเรามีให้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะทั้งตู้นี่เลยนะคะจะเป็นผักและผลไม้สดทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอยู่ใกล้ๆตู้นี้แล้วก็ชื่นใจค่ะ อะไรเอ่ย
ทุเรียนที่เราเห็นอยู่คือมีลูกค้าสั่งจองไว้หมดแล้ว อื้อหือ สุดยอดไปเลยค่ะ นี่คงจะเป็นตู้เย็นในฝันของใครหลายๆคน รวมไปถึงนาเดียด้วยเช่นกันค่ะ ผลไม้ต่างๆจากทางร้านนะคะ ก็จะมาตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ ส่งตรงมาจากประเทศไทยนะคะ รับรองความสดใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนผักก็มีมากมายหลากหลายให้เลือก ทางร้านก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ รับรองความสดใหม่ทุกวีค เหมือนเราไปเดินซื้อตามตลาดทั่วไปเลยค่ะ เรียกได้ว่ายกตลาดเมืองไทยมาอยู่ใจกลางเมืองคูเวตกันเลยทีเดียวค่ะ
นี่ก็คือมะม่วงเบาแช่อิ่มนะคะส่งตรงมาจากหาดใหญ่เลยค่ะอยากจะบอกว่าอร่อยเหมือนเราอยู่ในประเทศไทยเลยอะถ้าใครคิดถึงไทยคิดถึงบ้านนะคะแนะนำค่ะให้มาร้านไทยนะคะเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างใต้นี้นะคะยังไงก็กลิ้งกลิ้งโทรมาหาพี่บ๊อบบี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปในร้านนะคะ ก็จะเป็นมีโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นช่วงที่ระบาดเราก็ไม่สามารถเข้าในร้านได้ เขาก็จะให้เข้าแค่สองคนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็ต้องรออยู่ข้างนอกแป๊บหนึ่งเนาะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้นาเดียด้วยนะคะ อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ